ขณะที่รัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีก็เรียกร้องให้ประชาชนแสดงออกด้วยการเลือกตั้งโดยยืนยันนะคะว่าไม่ใช้กฎหมายพิเศษดูแลม็อบแต่ขออย่าสร้างความเดือดร้อนให้กับคนกรุงเทพมหานครค่ะ นายวราเทพรัตนากรรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดเผยนะคะว่าวันนี้นายกรัฐมนตรีจะมีการหารือกับทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องเพื่อวางแผนการทำงานของรัฐบาลหลังปีใหม่รวมถึงประเมินสถานการณ์ที่ม็อบประชาธิปัตย์ประกาศปิดกรุงเทพยาวตั้งแต่วันที่ สิบสาม มกราคมเป็นต้นไปเพื่อไม่ส่งผลกระทบกับการจราจรหรือทำให้ประชาชนเดือดร้อนแต่ทั้งนี้ก็เชื่อค่ะว่าการปิดกรุงเทพมหานครช่วงแรกแกนนำม็อบประชาธิปัตย์ก็จะมีการประเมินความรู้สึกของคนกรุงเทพมหานครเช่นกันค่ะว่าจะตอบรับมากน้อยเพียงใดและประชาชนที่อยากจะแสดงออกก็ขอให้ร่วมแสดงออกตามวิถีทางประชาธิปไตยด้วยการไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งในวันที่ สอง กุมภาพันธ์นี้ ซึ่งรัฐบาลพยายามอย่างเต็มที่เพื่อให้บ้านเมืองสงบและยังไม่มีแนวคิดที่จะใช้กฎหมายพิเศษอื่นนอกจากพรบความมั่นคงขณะที่การคัดค้านการเลือกตั้งถือเป็นหน้าที่ของคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.ที่จะต้องดำเนินการแก้ปัญหาให้การเลือกตั้งดำเนินการไปได้แต่ต้องรอท่าทีและความชัดเจนจากกกต.ในวันนี้อีกครั้งค่ะ
มีความรู้สึกว่า คนส่วนใหญ่ก็น่าที่จะไม่เห็นพ้องด้วยแล้วนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งการใช้ รถมาปิดถนนเนี่ย มันถือว่าเป็นการชุมนุมที่ไม่ใช่เป็นเรื่องของการใช้สิทธิตามระบอบประชาธิปไตยโดยแท้จริง ก็อยากฝากเรียนไปยังประชาชนโดยเฉพาะอย่างยิ่งที่อยากจะแสดงออกนะครับวันนี้การแสดงออกได้เปิดแล้วก็คือการที่จะให้ประชาชนได้ไปใช้สิทธิตามระบอบประชาธิปไตยซึ่งเป็นหลักสากล คือการไปใช้สิทธิเลือกตั้งนะครับ
รัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรียังกล่าวถึงเวทีปฏิรูปประเทศค่ะว่าขณะนี้อยู่ระหว่างการรับฟังความเห็นจากผู้ที่เกี่ยวข้องทุกฝ่ายแต่ยอมรับว่าในรัฐบาลมีความคิดเห็นที่แตกต่างกันเรื่องสภาปฏิรูปก็จะต้องมีการนำข้อเสนอของทุกฝ่ายรวมถึงข้อเสนอของร้อยตำรวจเอกเฉลิมอยู่บำรุงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานมาพิจารณาอย่างรอบคอบและก็เชื่อว่าท้ายที่สุดจะพูดคุยกันได้และก็คาดนะคะว่าจะมีแนวทางชัดเจนภายใน หนึ่งถึงสอง วันนี้แต่จะยังไม่มีการพิจารณาบุคคลที่จะมาเป็นประธานค่ะ